กับพี่น้องประชาชน ผมว่าหลายร้อยคนนะครับ
ก่อนแนมเบิ่ง
บ่ต่ำกว่าสามสี่ร้อยคนนะครับก็ใจจดใจจ่อนะครับ ใจจดใจจ่ออยู่จุดโน้นนะครับ
แค่นี้แปลกๆว่ะ
ช่วงนี้เวลา
เหมือนคนอยู่ตรง
สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสี่นาทีนะพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววจะออกมาเลยนะครับพี่น้อง อดใจรอนะครับ ผมเชื่อได้ว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่จุดนี้ก็รอในสิ่งที่ทุกคนรอนะครับก็ใจจดใจจ่ออยู่นะครับบ่ว่าสิเป็นเด็กวัยรุ่นกลางคนแล้วก็สูงวัยนะครับใจจดใจจ่อแต่ว่าลมเย็นสบายนะช่วงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าฝนอยู่ด้านบนอาจสิรอสิตกอยู่บ่น้อยนะนะครับลมเย็นๆอาจสิออกมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวสิรู้ว่าออกจักโมงและเวลาใดนะครับนะคอยติดตามเบิ่งครับผมแล้วสิซูมเบิ่งพี่น้องว่าตรงที่ออกคล้ายๆคล้ายๆเป็นรูปนะคล้ายๆคนนั่งไหมครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเด้อตรงที่ออกนะครับไปซูมเบิ่งไปซูมเบิ่งใกล้นะครับนี่
ใช่อะ
นี่เห็นบ่พี่น้องคล้ายๆคนนั่งนี่หัว หัวอยู่จุดนี้นะ หัวอยู่จุดบน
หัวอยู่ตรงไหนอ่ะ
นู่นหัวอยู่นู่นนะ
อ๋อ
นี่คนได้ นี่เหมือนเหมือนนะซูมมาเบิง
นี่แล้วก็มือเนี่ยนี่ก็มือ
ใช่ เหมือนคนชี้บอกว่า ไปเลยสินะครับพี่น้องพี่น้อง
เนี่ย
นะครับ อ่าคล้ายๆบอกว่า เหมือนชี้บอกว่า เอาลุยหรือออกไปอย่างเงี้ยนะครับเนาะครับ
อืมแต่ว่าคือเห็น
เอาเห็นนะตะบางซูมมาเนาะนี่เห็นไหมนี่เอาออกไม่ออกก็รู้แล้ว
เอาไป
โอ้นะครับเวลา <laughs> โอ้ยบ่ทันดอกคือพี่น้องมาไป
มีและกำลังสิออกมาแล้วเด้อลูกกำลังสิออกมาแล้วบินมาสองสามตัวแล้วเมื่อกี้ยายแดงกำลังสิออกมา รอก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้พี่น้อง เวลาสิบแปดนาฬิกาหกโมงกว่าเลยนะบ่ทันได้เห็นมีวี่แววอยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่มีแล้ว
ฮะ
มีแล้วเราเห็นเรา
เฮ้ยถ้ามาก็ต้องออกมาเป็นร้อยเลยนี่
แล้วก็
โอ้มาโพดโพดแต่นะมาเล่นตัวตอนนี้บอกไปเอ้ยเอาเล่นตัวแท้
เก้าแปด
เล่นตัวนะเวลา
สิบห้า
นี่ สิบแปดนาฬิกาเก้านาที นะครับ สิบแปดนาฬิกา
แปด
หกโมงเก้านาทีบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
สี่
นะครับบ่ทันได้เห็น
สอง
<laughs> นะครับ
หนึ่งศูนย์
โอ้ครับพี่น้อง รอแล้วรออีก คือเล่นโตแท้น้อยพอ เบิ่งดูนี่ สิบสองนาทีแล้วเอา ออกมาเวลาใดก็สิได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ หกโมงยี่สิบบ่ติ ปาดติโต หกโมงยี่สิบแสดงว่า อากาศมันร้อนเลยบ่ออกเนาะ เดี๋ยวหกโมงเท่าใดแล้วนี่สิบสองนี่ ใกล้เคียงแล้วนี่อากาศมันเย็นแล้ว นี่ นะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาที อีก
แปด
แปดนาที <laughs> แปดนาทีนะพี่น้องแปดนาที เดี๋ยวก็รู้ผลนะครับโอ้พี่น้องประชาชน สายตานะครับสายตา พี่น้องประชาชนตัวนี้ ผมว่าบ่ต่ำก็ สองสามร้อยคนบ่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่านะสองสามร้อยคนนี่นะที่หลายกว่านั้นนะครับนะ เพราะว่าสิมากกว่านั้นว่าส่วนอยู่บนรถอยู่แถวหน้านะครับอยู่แถวด้านล่างเขาเจ้าเตรียมไว้มันเป็นเป็นมุมนิทัศน์ที่มองเห็นนะครับมองนิทัศน์มองเห็น ครับอยู่จุดนั้นนะครับอยู่จุดนั้นสิมองเห็น อ่าจุดปากถ้ำนะครับอยู่ปากถ้ำเห็นชัดเจนนะครับตัวนี้นะ อยู่ปากถ้ำเห็นชัดเจนนะ นะครับ เนี่ย แต่ว่าสิเห็นต้นไม้อาจสิบ่บ่เขียวปานใดนะครับแล้งแห้งจักหน่อย เพราะว่าก็ถือว่าต้นไม้ถือว่าเขียว นะครับถือว่าเขียวดีอยู่ปานนี้เนาะถือว่า ถือว่าเขียวอยู่แสดงว่าฝนตกอยู่ในบริเวณนี้นะครับนะครับ โอ้ คือเอาใจยากแต่พอพี่ได้ถ่ายคลิปอยู่เด้อนี่ พี่น้อง สู้ไม่ไกลจับตัวแรกที่ออกนะครับ เฮาสิเบิ่งเวลานะครับพี่น้อง สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที บ่ทันเห็นอยู่พี่น้อง นะครับ เหลืออีกสามนาทีเพิ่นว่าประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที มันสิตรงคือเพิ่นว่าบ่ นะครับเอาถ้าเกิดว่าค้างคาวออกเวลาใดเดี๋ยว Winya สิเก็บภาพให้เบิ่ง เก็บจับตัวเลขให้เบิ่ง ถ้ามันออกมาเวลาใดพี่น้องเอาไป เสี่ยงโชคกันเด้อมื้อนี้สิพาจับไปเสี่ยงโชคครับผม เบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเบิ่งนำกันครับเบิ่งพี่น้องสายตาประชาชนเริ่มอ่อนล้าแล้ว สายตาพี่น้องประชาชนผู้สิรอเบิ่งก็เริ่มอ่อนล้าอ่อนไหวแล้ว Winya นั่งก็เริ่มขาชาไปแล้วครับผมโอ้ พี่น้องชาวภูผาม่านรู้เรื่องของภูหน่วยนี้บ่เนาะครับ หน้าผาตอนนี้นะครับบ่ฮู้ว่าอ่าในถ้ำเข้าทางใดได้หรือจั่งใดนะครับ หรือว่าเข้าทางหลังได้บ่ใส่ได้บ่นะครับแต่ว่าอยากรู้ว่าในถ้ำนั้นนะครับคอมเมนต์ให้เบิ่งให้เด้อครับเด้อให้พี่น้องได้ทราบนำแหน่นะครับคอมเมนต์ให้ฟังนำแหน่นะครับนะว่าบ่ฮู้ว่าถ้ำอ่าค้างคาวนะครับผู้รู้เรื่องรู้ราวนะครับ ประวัติของภูผาม่านนะครับถ้ำค้างคาวนี่บ่ฮู้ว่าเข้าชมด้านในมีทางเข้าทางออกบ่เนาะครับนะขอคอมเมนต์ในทราบรายละเอียดได้เด้อนะครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง ตามเวลาที่เพิ่นบอกแล้วนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีแล้วพี่น้องเห็นปะ
เรียนจักรยาน
ปรากฏว่ายังเงียบกริบอยู่เลยนะครับ พี่น้อง <laughs> บ่งบอกเลยเลยว่า เวลานี่กำหนดได้บ่นอนะครับ พี่น้อง
ขวายัง
พี่น้องอ่าทางภูผาม่านนะครับนะหรือพี่น้องที่เคยมาติดตามชมอยู่เรื่อยๆนะลองบอกแก่คำเลยว่าอ่าออกอีหลีประมาณเท่าใดนะครับสิได้แจ้งให้พี่น้องได้ทราบมากอะไปก็สิได้มาเวลาถูกนะครับเนาะตอนนี้ขนาด Winya พาเที่ยวนี่มาตั้งแต่บ่ายสี่โมงจน สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาทีแล้วบ่ทันเห็นวี่แววเลยนะครับ หรือเกิดบ่ออกเลยนี่คือสิเป็นตางึดแท้นะพี่น้องนะ <laughs> เอาโอเคครับรอโดนแล้วพี่น้องรอบ่ไหวแล้วไปเอากาแฟมากินถ่านะครับ กาแฟ เอากาแฟมาดูดถ่ากันนะครับเอาเอากาแฟเห็นแวบๆแล้วเห็นแวบๆแล้วพี่น้องเห็นแวบๆออกมาแล้วโอ้ซูมไม่ไกลละสั้นพี่น้องผมว่าเกิดอิหยังขึ้นนะครับโอ้จังใดเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ยมืดตึบบ่ได้บ่บ่มืดได้พี่เบิ่งดูพี่น้องเห็นบ่ไฟนี่เปิดไปแล้วไฟตรงอ่าองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเพิ่นเปิดแล้วเด้ไฟเปิดเบิดแล้วพู้นน่ะไฟเปิดทุกดวงแล้วนะครับพี่น้องประชาชนก็นั่งท่านั่งคอยปานมาเล่นโตแท้ปานหมอลำดังเลยพี่น้องเอ้ย ครับลมลมลมสัญญาณ สัญญาณแบบนี้อาจสิใกล้เคียงนะพี่น้องเพราะว่าลม ลมเย็นวิวีแม่พี่น้อง ลมเย็นว้อยว้อยแม่ นะครับผมซูมมาเบิ่งปากถ้ำดู ซูมมาสิ บ่ทันเห็นพี่น้องนะครับ บ่ทันเห็นนะครับเวลาเดี๋ยวเบิ่งเวลาอีกทีนึง นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีพี่น้อง นะครับบ่ทันเห็นวี่แวว คันก็จะว่า สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีเอาลองเบิ่งอีกจักสองนาทีนะพี่น้องนะครับ มืดได้พี่น้องมืดได้เนี่ย ขนาดฝนก็สิเริ่มมาเย็นว่อยๆแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบาดนี้พี่น้องเอ้ย มืดตึบแล้ว เอารอกันอีกต่อไปพี่น้อง
เบิ่งข้อยสิใส่รองเท้ารถเบิ่ง
บ่ทันเห็นเลยพี่น้อง
พาแล้วพาประตู
เบิ่งเวลาเด้อครับ ซูมมาเบิ่งว่าซูมเบิ่งอ่า อยู่ตรงอ่านั่นนะครับ พุ่นน่ะสามสิบสี่แล้วนะครับสามสี่แล้วนะบ่ทันเห็นออกมาอยู่ครับน้อง
ไม่
โอ
บอ้ไปเล่นสไลเดอร์บอ้
ยคือสิออกดึกแท
แม่บอลไปเล่นสไลเดอร์กัด
ครับพี่น้องสายตาพี่น้องประชาชน ที่มารอเบิ่งนะครับ บ่ต่ำกว่า สามสี่ร้อยคนเนาะเฉพาะนั่งอยู่ในแถวนั้นก็เต็มเบิดเลยครับ นะครับแล้วก็ใครได้บนรถอีกอยู่แถวหน้าสุดพุ่นก็บ่น้อยนะครับ นะครับปรากฏว่าออกช้าผิดปกตินะครับตอนนี้เวลาเอาเดี๋ยว Winya พาเที่ยวสิให้เบิ่งเวลานะครับ เวลาที่แท้จริงนะตอนนี้นะ เห็นบ่ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนี่ เห็นบ่พี่น้องบ่ทันได้ออกอีหลี นะครับ
มาแล้วมาแล้วมันเหมือนทะเลมองบ่เห็นอยู่ตรงนั้น
โอ้ออกเลยพี่น้องออกแล้วครับเวลาที่ออกจริงๆนะครับ เวลาที่ออกจริงๆนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ นะครับเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาพูดนะครับเบิ่งดูพี่น้องออกหลายปานใดพี่น้องลองเบิ่งเนาะ โอ้ออกแล้วออกแล้วออกแล้วนะครับ ปุ๊บออกแล้วครับพูดนะ ออกหลายเลยครับ บูนนี่มาเบิ่งในกล่องนี่มาเบิ่งในกล่อง พูดนะเห็นปะ ในกล่องเห็นบ่เนี่ย
ไม่ไม่แต่ลาย
นู่นน่ะ นั่นล่ะนี่ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้นี่ว่านี่ออกมานี่
นู่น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 
ออกมาทางนี้นี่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  นี่ออกมานี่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  ครับ
ย่าเห็นไหม
นี่นี่นี่ปอนนี่นี่ออกมาทางนี้นี่ นี่ออกมาทางนี้นี่นี่ไปนี่ไปนี่นี่นี่
คือว่ามีสายเลย
พูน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 ไปนู่นแล้วนู่นนู่นนู่น
คือว่ามีสายดำๆเลย
เอาพี่น้องเบิ้งเบิ้งยงปากถ้ำเนาะเบิ้งปาก ปากกระบอกศอกเนาะพี่น้องนะ เห็นมหาศาลเลยพี่น้องจุดนั้นเนาะ ตอนนี้นะครับนี่ออกแล้วมากมายเลยนะครับ มากมายเลยพี่น้องเห็นปะ
หัว
เห็นป่ะพี่น้องนี่ ยาวยาวเนี่ยบ่ได้นี่ นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เนี่ยเนี่ยนี่อยู่ใกล้ๆเฮานี่อยู่ใกล้คนนี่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  เออนี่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  นะครับนี่เอาเดี๋ยวซูมเบิ่ง ต่ำมากนะครับต่ำมากเลยตัวนี้ ถูกต่ำๆนะครับต่ำๆอยู่ต่ำๆนะครับนี่ นี่นี่นี่เห็นไหมพี่น้อง อยู่ต่ำๆนะครับออกต่ำๆเลยนี่นี่นี่ นี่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 นะครับ ออกต่ำๆเอาจุดนี้นะครับ โอ้มากมายเลยนี่ครับนี่นี่อยู่ต่ำๆนะครับอยู่ต่ำพี่น้องนี่นี่อยู่ต่ำนี่ครับ
อยู่ปากถ้ำ
ครับนี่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  นี่เห็นไหมพี่น้องเนี่ยออกมาต่ำๆมากเลย เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับโอ้นี่ลงมาต่ำๆนี่ นะครับอ่ะ พอสำเนียงคลิปพี่น้องมัสยาวเห็นแล้วครับสวัสดีครับ